ผู้ชายอายุเท่าไรครับถึงจะคิดเรื่อง sex ลดลง หรือจะมี sex ลดลง <chuckles>
ไม่มีเลย ไม่มีข้อจำกัดเลย คิดเรื่อง sex ได้จริงๆ คือได้ตลอดชีวิตนะคะ เออ ได้ตลอดชีวิตเลย เพียงแต่ว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าพอเรา คือเขาเรียกว่าพอเราอายุมากขึ้นอะ โอเค ในเรื่องของจุดโฟกัสเราอาจจะเปลี่ยน คือหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่อง sex นะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของ อ่ะ เข้าวัดทำบุญเรื่อง
อืม
ลูกหลานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันแล้วแต่ว่าจุดโฟกัสของเราอะ
<laughs>
มันไปอยู่ที่ไหนนะ แต่ว่าถามว่าตลอดชีวิตของคุณผู้ชายสามารถมีความต้องการทางเพศได้ตลอดชีวิตเลยละกัน
อา ค่ะ
เอาอย่างงี้ละกันนะคะ
เออ
มันไม่ได้มีจุดว่า
ค่ะ
โอ้ พอ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วควรจะลดลงอะไรไม่มี เพราะว่าเราจะเห็นข่าวใช่ไหมว่า เออ
อืม ค่ะ
คุณปู่ <chuckles> เขาเรียกคุณปู่ คุณปู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีมีลูกได้จ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็คือเป็นเรื่องปกติทุกคน คือไม่ใช่แบบว่าอายุเยอะแล้วมีลูกไม่ได้ อันนี้ไม่ ไม่เกี่ยวเลยเออ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็ยังสามารถที่จะมี sex ได้ แล้วก็มีความต้องการทางเพศ และสามารถที่จะมีลูกได้ค่ะ อืม อาจจะยากหน่อยแต่ว่ามีได้นะคะ
ค่ะ
อืม อืม
<chuckles> ค่ะ คุณผู้ชายนี่แตกต่างกับผู้หญิงก็ตรงนี้แหละนะคะ
รักคืออะไร